ครับพี่พี่
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผม3 2 1สวัสดีครับ
พวกเรา 7Moment ครับ
สวัสดีครับครับ 7Moment ครับ
เช็ค 7Moment ครับ
ผมโตนตา 7Moment ครับ
ลาย 7Moment ครับ
ป้าน 7Moment ครับ
P7 Moment ครับ
โจ 7Moment ครับ
วันนี้เราเตรียมมาใน วายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมอะไรมาบ้างครับพี่พี่
วันนี้เราก็เตรียมเพลงแรกของพวกเรานะครับ เป็นซิงเกิลแรกนะครับของพวกเราทั้ง 7 คนนะครับผมเพิ่งปล่อยไปไม่กี่วันก่อนเนาะก็สามารถรับชมรับฟังนะครับได้ทุก streaming music นะครับผม
ครับผมชื่อเพลงว่าพอดีที่ดีพอครับผม
ใช่ครับ
นอกจากนี้เรามีเพลงอะไรอีกมาเซอร์ไพรส์ไหมคะเพลงยังไม่น่าพอ
ครับผมเพลงครับ
อีกเพลงหนึ่งน่าจะเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราที่เล่นกันครับที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะครับซีรีส์เรื่อง venusinthesky น่านฟ้าหงดาวครับชื่อเพลงว่าคิดดีไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างคะเราน่าจะมาร่วมงาน FEED Y ครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ๆ ครับ นอกจากจะมาร่วมงาน FEED Y Capital เอ้ยครั้งเนี้ยครั้งแรกนะครับผมก็ถือว่าเป็น stage แรกของพวกเราทั้ง 7 คนด้วยนะครับผม
ครับ
ใช่ครับ
แต่ในที่มายังไม่ได้ stage เลย
ใช่ครับผมเนี่ยเดบิวต์ใช่เวทีนี้เวทีแรกครับ
ตื่นเต้นมาก
ใช่ครับผม
ก็ต้องตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
ที่มาก
คนเยอะมาก
สองรอบพี่เป็นลงไปสองรอบ
กินข้าวหรือเปล่า
ครับ
แล้วบอกเอาแล้วเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างมีท่าโชว์ท่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมพี่โจเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ครับพวกเราก็มีการซ้อมเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนรอดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ซิงเกิลแรกที่เราออกไปอะค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยแฟน
คือจริงๆอ่ะเพลงอะครับพี่เราเพิ่งจะปล่อยไปถ้าจำไม่ผิดวันที่ 18 ที่ผ่านมาครับสดๆร้อนๆเลย เพราะฉะนั้นในส่วนของ MV เนี่ยนะครับเราจะถ่ายทำกันต้นเดือนหน้า
ไม่ได้ถ่ายทำ
ยังไม่ได้ถ่ายทำด้วย
ก็เลยบอกว่าเนี่ยคือสดๆร้อนๆของพวกเรามากครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าแฟนๆจะเห็นพวกเรามาใน ครับ
ใช่ครับ
จะมาเห็นวันนี้น่าจะได้ไปเห็นเต็มตากัน
ครับ
ใช่
ค่ะและหนังนะคะ วายเนอะที่แล้วก็จะเป็น
ครับ
ซีรีส์วันนี้มา T-Pop ด้วย
ครับ
เราก็เลยร่วมสองเวทีเลย
ครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างเอ่ยมุมมองสำหรับ T-Pop ก่อน
มุมมองสำหรับ T-Pop เป็นยังไงบ้างครับ คือจริงๆอะเราต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา <laughs> ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่หลายๆคนพูดถึงมากที่สุดคือซีรีส์วายและในขณะเดียวกันตอนนี้ T-Pop ก็เป็นกระแสที่มาแรงมาก เราก็เลยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่อยากจะนำเสนอว่า T-Pop ของเราอ่ะเฮ้ยเราทำได้นะครับผม
แต่จริงๆคือเราเกิดมาจากซีรีส์วายใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะแล้วคุณมองซีรีส์วาย
ซีรีส์วายครับ
เร็วๆที่ตอบ
อ๋อครับผม ก็อย่างที่พี่โตนบอกครับตอนนี้ซีรีส์วายกำลังเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไทยครับกำลังผลักดันให้เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศเลย T-Pop ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็กำลังผลักดันให้เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมากๆแล้วเราก็กำลังแบบเร่งฝึกฝีมือให้แบบเป็นศิลปินที่ดี
เรียกว่าเต็มที่
ครับ
เต็มที่มากๆครับ
มีการแบบว่าต้องวันด้วยเนาะ
ครับ
เราแบบว่ามาเชียร์ใครส่งกำลังใจให้ใครเป็นพิเศษไหม
โอ้มีหลายคนเลยครับ
หลายคนอยากให้ทุกคนได้รางวัล
ใช่ครับ
คนเก่งมาก
ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีความตั้งใจเนาะในการทำซีรีส์การพยายามตรงนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รับรางวัลนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นแบบว่า T-pop น้องใหม่กัน
ครับ
เราแบบว่ามีชื่นชอบศิลปิน T-pop ที่ ใครกันบ้าง
ผมก่อน แล้วผมก่อน
จริงๆ ชอบแบบหลายวงมากเลยแต่ถ้าส่วนตัวจะเป็นน้องพีพีบิวกินครับ เป็นแฟนคลับ
เมื่อกี้เลย
ครับ
ใช่ครับผม ส่วนผมก็ พี่สแตมอภิวัตนะครับ
ครับส่วนผมก็สแตมอภิวัฒน์เหมือนกันชอบแบบเพลงของพี่เขาแบบเจ๋งมาก
นี่คุณลอกผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลอกครับอันนี้ชอบจากใจจริง
โอเค
ส่วนตัวปายชอบ บิลกินครับแบบว่าร้องได้เกือบทุกเพลงเลยชอบมาก
ของผมเนี่ยผมชอบ Season 5กับพี่ชินชินวุฒิครับ เพราะว่าเขาเป็นคนทำเพลงให้เราครับผมแล้วก็เป็น Executive Producer ให้กับเราด้วยเพลงนี้
ใช่
เขาทำเขาไม่ชอบเขาไม่ได้
เขาพูดความจริงตลอดเลย
ชอบจริงอันนี้ชอบจริงตั้งแต่พี่ชินชินวุฒินะ Season 5ครับผม
ถ้าของเค้กก็ ATLAS ครับ
วัยรุ่นวัยรุ่น
อัปเดตหน่อย
ครับ
ของตอนนะครับแน่นอนครับก็ต้องเป็นพีพีบิวกิ้นอยู่แล้วเพราะว่าเราติดตามมาตั้งแต่น้องเล่นซีรีส์ตอนแรกๆเลยครับตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรก
ก็ฝากซีรีส์ของ พวกเราที่จะเรื่องต่อไปด้วยนะครับ Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาวครับ
อ่ะไหนไหนไหนๆเนาะก่อนจะขึ้น stage
ครับ
ลองสักหนึ่งท่อนไหม
ได้เลย
นี่เป็นที่แรกเลยนะครับ
นี่ที่แรกเลยนะครับที่อื่นไม่กล้า กลัวที่สุดเลยโอเคครับท่อนฮุกนะครับ โอเค
เธอคือคนที่ดีพอแล้วคนที่พอดีแล้วที่ต้องการ